ครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารกัน เพราะว่า เมื่อกี้ลืมบอกว่า บี บี อะครับ ที่บอกว่า ไอเนี่ยพังแล้ว เข้ามาดู เข้ามาดู สามพันกว่า ก็แบบ ก็ก็คือเวลาเข้าไปอ่ะ มันเหลือแค่กรุ๊ป เข้าอะไรไม่ได้เลย ก็ ก็คือเครื่องนี้จะจะเผาทิ้งแล้ว ก็ขอโทษที่ ที่รับไม่หมดหรือจะทำยังไงแล้ว บี บี พังก็แล้วแต่ก็ยังไงก็ติดตามทางเพจหรือว่าทางทวิตเตอร์ก็ได้ครับ แล้วก็จะมาอัปเดตเรื่อง อ่า สไตล์การแต่งตัวครับ ให้ดูครับ ก็เป็นรองเท้าแวนธรรมดาครับแล้วกางเกงก็ ดิกกี้ครับ เสื้อวงธรรมดาแว่นอันหนึ่ง ก็รองเท้า เอ้ยกางเกงก็ใส่ใส่แบบโหลดๆหน่อย โหลดๆหน่อย โชว์บ็อกเซอร์สีแดงอะไรเงี้ยครับ ก็ หู เจาะกี่รูข้างนี้ ข้างนี้สี่ ข้างขวาสี่ ข้างซ้ายสาม เพราะว่ามีคนถามว่าพี่เอิร์ธเจาะกี่รูกันแน่อะไรเงี้ยครับ กะจะเจาะตามอะไรเงี้ย ก็ ในอนาคตก็อาจอาจจะเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เจ็บแล้ว เพราะว่า โดนโดนทำโทษรอดอตลอดเลยเรื่องเจาะหู ครับ ก็ ไว้อัปเดตกันคลิปหน้าแล้วกันครับ